อ้าวตัวนี้ก็เอามานแล้ว ตัวหนึ่งแล้ว นกเขียว นกเป้า มานมันไปรุ่นเหมือนกัน สบายดี มาเจอกับช่องบ่าวลุนหาอยู่หากิน มื้อนี้สิเข้าป่าขึ้นภูพุ่นแหละ มีบ่าวผู้ไทย บ่าวน้อยสาวผู้ไทย ขึ้นกับชี่คนมื้อนี้ เอาไปติดตามนำกัน ว่าสิได้หยัง หลังจากเข้ามาเครื่องทางแล้วก็ พอเฮ็ด ดินจือ สามดอก นี่หลังจากเขามาเครื่องทางเขาก็ พอเห็ดสามดอก เห็ดดินจือ เวียดชื่อเพลงก็ได้เห็ด ดูแสนห้าสองแสน เก็บไปบ่อนน้อย ไปโฮมกันมันก็หลาย เขามาเจอนกเห็นหัง แม่มันห้องก็บินออก มันกำลังสิไข่แล้วนะเบิ่ง พุ่นแต่เฮาย่างมา ภูเลยพุ่นเลย ไกลเติบเฮาย่างมานี่กะ ชัดเปิ้ก็มีพ่อย่างมา บูเรา บูดงมา มาพอให้เขา ซับลี่เขาเขากำลังออก เอาพี่น้องตอนนี้ก็เฮายิงนกตกเลย นกเป้าหรือนก กระโตงนี่แหละ ไปเบิ่งกัน อ้าวตอนนี้ก็เอามาแล้ว ตัวหนึ่งแล้ว นกเขียวนกเป้า มามันไปรุ่นนำกัน โอ้อันนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเลยนี่เราไปหา บ่าวผู้ไทย บ่าวน้อยเพิ่นแหละ แล้วก็สาวผู้ไทย เราไปหาทีมงานบัดนี้ เอ้า นี่ก็ตะเวนเท่งเลย หิวข้าวแน่เขาก็ กระป๋อมปลา เอาตอนนี้ก็เฮามาฮอดทีมงานแล้ว ไปลุ้นนำกันว่าทีมงานผู้เล่นยามาน บ่าวน้อยบ่ หรือบ่าวผู้ไทยหรือสาวผู้ไทย เขาก็ได้นกตัวหนึงเขาก็ มานอยู่บ่บ่าวน้อย
มานอยู่
โอ้ นกกระลิวตัวหนึงกระเหลนตัวหนึงเพิ่นมานอยู่ได้
เฮ้ย นกตัวหนึ่งกระเด็นตัวหนึ่งเอา มานอยู่
มานอยู่มานอยู่ ถือว่าบ่าวผู้ไทยกับสาวผู้ไทยยังมีมาเนาะ
อย่างเมื่อกี้นี่เห็นเขาย่าง เขาย่างลงมากำลังคอยคือว่า
คือไม่เห็นเขาถือว่าเขายังไม่มาทีมงานบ่าวผู้ไทยกับสาวผู้ไทย แข็งโขงเว้ย เขามีหิวเขาบ่
โอ้ทางนี้หิวเข้าเลย
เอ้าเขาก็ทะหลังจากมาฮอดบอนกะ พาบ่าวผู้ไทยกับสาวผู้ไทยมา ปั่นข้าวปั่นน้ำ มาอยู่ โคนโคนโคน นี่หลังจากเขาเผาแล้วแหละก็ได้กระลินตัวหนึ่งนกเป่าตัวหนึ่งแล้วก็ นกกระลิวตัวหนึ่งบ่น้อยยัง ลงคนอยู่
คอยลบน้องเอ้ย ใจเย็น
มาจี้ลกมันเปิกหมดเลย บ่าวผู้ไทยกับ สาวผู้ไทยก็ยังมีหมาอยู่ป่ะนี่ หิวเขาเลยได้ เฮ้ย ตอนนี้ก็ ถ้ามีดก็ไม่ได้มีดไปปิ้งก็ไม่ได้ มีดอย่าง น้ำบ่าวผู้ไทยชาวผู้ไทยชื่อ มันจะก้นหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้ นี่อาหารเที่ยงของ ปิ้งนกสองตัวคาเรนตัวนึง นี่หลังจากปิ้งนกเอาแล้วก็สุกแล้ว ถ้าเบา เบาผู้ไทยเฮิงเลย มีใบหิวเขาปั้นเข้าก่อนเลย สาวผู้ไทยก็เบาผู้ไทย
นี
ไปแยก่กันมีมาเลย
ว่า
หิวเข้าเลยปั้นเข้าก่อนเอา กินสุดท้ายเลยกินข้าวกินน้ำได้ กินปิ้งนกกับปิ้งขะเล่นนี่แหละ คือพ่อก็ห่อเฮอได้รถปะหลีเฮอปืนเตะรถ เด็ดว่ะ
เนาะ
คัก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 ตามป่า เกี่ยวเกี่ยวไปได้ตามมาป่า มันหู มันหู ตอนเบาผู้ให้ตามหมาเด้ มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
อยู่ทุกหญ้าไอ้น้องเอ้ยแต่บางงาม
กินไข่พร้อม
ยามนี้ยามหนาว
ถ้าบ่าวผู้ไทยชาวผู้ไทย ชาวผู้ไทยกับบ่าวผู้ไทยมือตะเวนนี่ บ่าวผู้ไทยมือ ผู้กี้ในบ่าวผู้ไทยโทรบอกว่า เพิ่นมาตะเวนนี่ค่อยเมย ยางมีไว้อยู่เป็นลมบ่ แต่เขามือก่อน เฉพาะเฮาเมื่อยแต่ท่า หิวข้าวพร้อม กับบ่าวน้อยเพิ่น กินเลี้ยงกล้วยหลังจากปั้นข้าวซา เอาบ่าวผู้ไทยแล้วค่ะ นี่จะมีปิดคลิป ทำนี่แหละ อย่าลืมไปชมคลิปหน้า